สวัสดีครับวันนี้น้องฌอนก็มารีวิวนะครับ ห้อง VIP haidilao นะครับ จองประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็บริการดีครับ อย่างตามสไตล์เขาเลยครับผม มีนู่นมีนี่มากมายครับ อาหารก็กินมื้อนี้หมดไปประมาณ 2,800 ครับผม
ยังค่ะยังไม่เห็นตอนนี้
ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องสวีทไมล์ครับ แล้วก็กิจกรรมต่างๆทำให้เราอยากอาหารมากขึ้น
หือ
นี่ครับเจ้าของวันเกิด งงเหมือนกัน 2 ขวบครับ 2 ขวบ บรรยากาศให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยนะครับจัดเต็ม ดีมากครับ ขอบคุณ haidilao นะครับปิ่นเกล้านะครับ เซ็นทรัล
อะไรนะ
Thank you very much.
หัวลูก โอ้โหโดน เยี่ยมไหมเยี่ยมไหม